ซิ่งไม่ซิ่งไม่รู้แต่ที่รู้ๆว่าเดี๋ยวพ่อเจมส์จะออกไปเกี่ยวข้าวฉายเดี่ยวคนเดียวโอ้โหแม่สาวก็เห็นและใจตุ้มๆต่อมๆแม่ตั้งแต่พ่อเจมส์ได้แตใหม่นี่เขามีความมั่นใจน่าดูวันนี้จะออกไปเกี่ยวข้าวคนเดียวซะด้วย ก็พ่อเจมส์เขาบอกว่าวันนี้ลูกน้องลูกน้องไม่ต้องมีไปคนเดียวหัวหน้าช่างเจฟก็ไม่ต้องมาคุมงานเขาฉายเดี่ยวได้แม่สาวจะให้ทุกคนดูแตใหม่พ่อเจมส์สักหน่อยว่ามันเท่ขนาดไหนเอาแล้วในระหว่างนี้พ่อเจมส์เขาไปไหนเนี่ยอ๋อจะไปเอาหัวเป่าลมมาลองแตใหม่ให้ดูละสิและความเห่อของพ่อเจมส์เขาก็ไม่เคยปรานีใครแหมได้ของใหม่มาทีไรเป็นโชว์ทุกทีเอาไงไม่เห็นโชว์แตแล้วพ่อเจมส์ทุกคนเขาก็รอฟังแตของพ่อเจมส์อยู่ว่ามันจะดังขนาดไหนพ่อเจมส์บอกก่อนจะไปฟังแตตอนนี้ต้องเติมน้ำมันก่อน ไอ้ขาวนี่เห็นพ่อเจมส์สตาร์ทรถเกี่ยวไม่ได้สตาร์ททีไรเป็นต้องยืนจ้องแม่สาวนี่ก็แอบสงสัยมานานแล้วพ่อเจมส์สตาร์ทรถเกี่ยวทีไรไอ้ขาวมาทุกทีแต่ก็ไม่เคยเห็นมันได้หนูสักทีเอาไหนพ่อเจมส์บอกว่าจะไปเกี่ยวข้าวไงแล้วมานั่งหลบอะไรอยู่ใต้รถเกี่ยวตรงนี้แล้วแม่สาวก็ได้ยินเสียงออกมาจากลำคอพ่อเจมส์รถแต้งรถแต้งอะไรรถแต้งคืออะไรพ่อเจมส์บอกกับแม่สาวบอกเดี๋ยวก็รู้ไปเอาอะไรขึ้นรถกระบะกันพอเอาอะไรที่พ่อเจมส์แกะจากรถเกี่ยวมาได้พ่อเจมส์ก็พาแม่สาวยิงตรงมาชมชื่นจังหวัดพิจิตรโอ้โหและตัวต้นเหตุที่มันทำให้พ่อเจมส์กับแม่สาวได้มาเที่ยวที่ชมชื่นจังหวัดพิจิตรนั่นก็คือเฟืองสองอันนี้นี่แหละโอ้โหแม่สาวเห็นแล้วก็ปวดหัวเลยทีเดียวเชียววันนี้จะเล่นอีกกี่พันแต่แม่สาวดูจากอาการที่พ่อเจมส์เขานั่งคุยกับช่างก็ดูเหมือนพ่อเจมส์เขาไม่สะทกสะท้านเท่าไหร่แม่สาวก็เลยต้องพลิกซ้ายพลิกขวาอยากรู้ซิว่ามันเป็นที่อะไรแน่โอ้โหฟันหลุดไปสองซี่เชียวถ้าเป็นคนก็ต้องใส่ฟันปลอมแล้วแน่พ่อเจมส์นี่ยังน่าละลื่นยังไม่รู้จักสะทกสะท้านเท่าไหร่แม่สาวเห็นแล้วก็ปวดจิตปวดใจทำไมพ่อเจมส์เป็นอย่างนี้ส่วนช่างเขาก็โยกไม่ยั้งเพื่อที่จะเอาเพลาของพ่อเจมส์ออกแล้วก็อัดเฟืองอันใหม่เข้าไปและในที่สุดอะไหล่ของพ่อเจมส์ก็แยกเป็นชิ้นเป็นอันออกจากกันจนได้ แต่ในระหว่างนี้แม่สาวก็ยืนลุ้นจนแขนขาแข็งไปหมดแล้วพ่อเจมส์ไปไหนเนี่ยพ่อเจมส์ไปไหนโอ้โหยังจะมีกระจิตกระใจไปยืนส่องรถเกี่ยวคันใหม่อยู่นั่นพ่อเจมส์นี่จิตใจทำด้วยอะไร และเมื่อแม่สาวหันซ้ายหันขวาไปเจอพ่อเจมส์ยืนดูรถเกี่ยวแม่สาวก็มาลุ้นช่างใหม่ช่างก็ไม่รีรอแล้วก็ไม่รอให้เสียเวลาลงมือตอกเพลาอันที่สองลงไปตั้งแต่แม่สาวมาอู่แม่สาวก็ยืนลุ้นจนขาแข็งหมดว่าวันนี้แม่สาวจะหมดงบไปเท่าไหร่แต่พ่อเจมส์นี่ไม่มีความสะทกสะท้านยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวเชียว